ความคิดมันวกวนไม่เหลือความเป็นคนในเรื่องจริงหรือเธอแกล้งหลอกใช้หลอกให้เราเชื่อสุดท้ายเธอแต่ที่ไปเธอโกหกฉัน มันนานแค่ไหน เธอบอกว่ารักกันอยู่ทุกวันแต่การกระทำนั้น มันได้ฟ้องเรื่องราวบางอย่าง ที่ฉันเองก็เพิ่งจะได้รู้มันนานแค่ไหน สิ่งที่ฉันทุ่มเทมาทั้งใจแต่กลับไม่เห็นมันเลยสักอย่าง หมดเวลามันเปลืองหัวใจต้องเดินจากไปจบกันทีอย่าเลยอย่ามีเยื่อใยให้ฉัน คำว่ารักที่เธอบอกจะใช้มันลวงหลอกใจฉัน แต่ฉันเองก็เพิ่งจะได้รู้มันนานแค่ไหน สิ่งที่ฉันทุ่มเทหมดทั้งใจแต่กลับไม่เห็นมันเลยสักอย่าง หมดเวลามันเปลืองหัวใจต้องเดินจากไปจบกันทีอย่าเลยอย่ามีเยื่อใยให้ฉันอีกต่อไป อีกต่อไป อีกต่อไป ถ้าเธอไม่มีหัวใจ อีกต่อไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุดประกาย Variety ค่ะและสำหรับสัปดาห์นี้นะคะนิ้งก็เอาใจขาร็อกเป็นพิเศษค่ะและตอนนี้นะคะนิ้งก็นั่งอยู่กับพี่ๆนะคะวง Liberty ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้พี่ๆทุกคนนะคะช่วยแนะนำตัวแล้วก็ตำแหน่งในวงค่ะว่าเป็นอะไรกันบ้างค่ะเริ่มเลยค่ะ
ครับเอกครับเบส
ค่ะ
ตั้มครับคีย์บอร์ดครับ
ชื่ออิดครับร้องนำครับ
ผมตุ้ยครับกีตาร์ครับ
ค่ะแล้วสำหรับบทเพลงนะคะเพลงไฟเมื่อกี้นี้อยากให้พี่ๆช่วยแนะนำหน่อยว่าเพลงนี้มันเป็นสไตล์ไหนหรือว่ามีแนวคิดยังไงบ้างคะกับการทำเพลงนี้ขึ้นมา
อ๋อก็เพลงไฟนี้ก็เป็นซิงเกิลแรกของเรานะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเพลงที่พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ ความรัก
ค่ะ
ที่ คนคนหนึ่งทุ่มเทจิตใจไปแล้วก็สุดท้ายก็คือสิ่งที่ได้กลับมาคือการโดนหลอก
ความคิดมันวกวนไม่เหลือความเป็นคนในเรื่องจริงว่าเธอแกล้งหลอกใช้บอกให้เราเชื่อสุดท้ายจะกลับมาทิ้งไปแต่โกหกฉัน มันนานแค่ไหน ก็บอกว่ารักกันอยู่ทุกวันแต่การกระทำนั้นมันได้ฟ้องเรื่องราวบางอย่าง ที่ฉันเองก็เพิ่งจะได้รู้มันนานแค่ไหน มันนานแค่ไหน สิ่งที่ฉันทุ่มเทมาทั้งใจแต่กลับไม่เห็นมันเลยสักอย่าง หมดเวลามันเปลืองหัวใจต้องเดินจากไปจบกันทีอย่าเลยอย่ามีเยื่อใยให้ฉัน
ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของวงนี้ดีกว่าได้ข่าวว่ามาจากเกษตรกันทุกคนเลยใช่ไหมคะอันนี้จุดเริ่มต้นของวงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
โอเคก็จริงๆเป็นตามเหมือนเด็กมหาลัยทั่วไปนะครับก็มีกิจกรรมทำเพลงกันเล่นเพลงเล่นดนตรีกันอะไรเงี้
ค่ะ
ไม่คือมีชมรมก่อน
ยครับ ชมรมดนตรีแล้วเราก็ทำเพลงทำวงขึ้นมาเพื่อไปเล่นกับชมรมเพราะวิศวะที่เกษตรเนี่ยมีคล้ายๆธรรมเนียมว่า
อืม ค่ะ
แต่ละปีจะมีวงดนตรีประจำวงประจำชั้นปีอะครับแล้วก็เราก็เลยรวมวงกันที่นั่น
ค่ะ
ตอนแรกจะมีผมกับอเนกสองคนที่เริ่มต้นเป็นชุดแรกๆครับแล้วก็ได้อิดเนี่ยเป็นรุ่นน้องในคณะมาร้องให้เป็นนักร้องนำทีหลัง
ค่ะ
ส่วนพี่ตุ้ยเนี่ยผมเจอทีหลังเพราะว่ามือกีตาร์ของเราเนี่ยลาออกไป
อืม
ก็ไปเจอพี่ตุ้ยที่ พอดีเราชอบเล่นรถนะครับมีกิจกรรมในชมรม
ค่ะ
car club ก็เลยไปเจอพี่ตุ้ยแล้วก็รู้ว่าชอบแนวดนตรีใกล้ๆกัน ก็เลยชวนพี่ตุ้ยมาเป็นมือกีตาร์ครับ
แล้วตอนนี้ทุกคนยังทำงานประจำกันด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าโฟกัสที่ดนตรีอย่างเดียวเลย
ก็ทำงานประจำอยู่ครับทุกคนเลย
ค่ะ
เลี้ยงชีพอยู่ครับ
<laughs> ก็คือสำหรับก็คือทำงานประจำไปด้วยแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกับเป็นงานอดิเรกใช่ไหมคะที่ทุกคนมารวมตัวกัน
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้หาเวลาซ้อมร่วมกันยังไงอะคะเพราะว่าแต่ละคนก็ต่างก็มีงาน
ก็นัดกันยากเหมือนกันครับอ่ะพี่ตุ้ยลองดู
อ่าปกติ
คนนี้ คนนี้งานเยอะสุดไม่ใช่อะไรต้องให้พี่ตุ้ยบอก
ค่ะ
<laughs> งานเยอะสุด
คือปกตินะฮะก็จะพยายาม มาเจอกันทุกอาทิตย์
ค่ะ
เท่าที่จะเป็นไปได้นะก็คือพยายามจะ maintain ว่าหนึ่งอาทิตย์เราจะมาเจอกันครั้งหนึ่งก็คือมาซ้อมนะฮะก็อาจจะประมาณสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีเวลาก็อย่างน้อยๆก็2 อาทิตย์ต้องมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ทุกคนมีแรงบันดาลใจหรือว่ามีความใฝ่ฝันด้านดนตรียังไงบ้างอะคะเริ่มจากพี่ก่อนเลยค่ะ
อ่ามันเป็นที่ความชอบฮะคือ
ค่ะ
ผม คิดอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าเราทำอะไรก็ตามที่เรารู้สึก เราพอใจที่จะทำ
ค่ะ
มันก็จะไม่มีคำว่า ลำบากใจเวลาที่จะต้องมีกิจกรรมมีอะไรพวกนี้นะตื่นเช้ามา
เหมือนมีแรงฮึดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็อ๋อเดี๋ยวต้องไปทำที่เราก็รู้สึกว่าเราอยากทำ
ค่ะ
เล่นดนตรีมัน มันได้ปลดปล่อยอารมณ์
อืมแบบว่าแสดงความเป็นตัวตนออกมา
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ผมว่าดนตรีมันมีมูดของมันอ่ะมันทำให้เรา soft ลงได้ในบางครั้งแล้วเราก็ทำให้เรารู้สึกแบบคึกคักได้
โอเคดนตรีจริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
จะเศร้าจะสุขก็มีดนตรีช่วยประกอบอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเป็นการผ่อนคลายจากงานประจำที่แบบเราเครียดๆแล้วก็มา
มาเครียดต่อ
เครียดกว่าเดิมนิดหน่อยตอนแต่งเพลงหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับก็
ค่ะ
เอาพรุ่งนี้นะ
<laughs> แล้วก็แรงบันดาลใจก็คือว่าอยากทำเพลงที่เพราะว่าเราเคยเช่นแบบว่าเวลาเราเศร้าเนี่ยมีเพลงมาปลอบใจหรือว่ามีความสุขมีเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกสุขขึ้น
ค่ะ อืม
เคย
เราก็อยาก
มีเพลงปลอบใจไหมเพลงอะไรเห็นปะ
ก็มีหลายเพลงนะแต่ตอนนี้นึกไม่ออกอะ
เหรอ
แต่มีจริงๆมีจริงๆฟังแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยมันฮึดกว่าเดิมว่าหายเศร้าได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากทำเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นบ้างให้เราตอบแทนบ้างนะครับ
ค่ะ เพลงไหนที่คิดว่าเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นมากที่สุดอะคะ
ข้ามทะเล
อ๋อใช่
ข้ามทะเลเออข้ามทะเล
คือมันจะมีเพลงหนึ่งครับที่ผมแต่งไว้ในอัลบั้มชุดที่แล้วชื่อว่าเพลงข้ามทะเล
ค่ะ
จะพูดถึงเรื่องราวของ การทำอะไรก็แล้วแต่อย่ายอมแพ้ เหมือนอะไรนะพระราชนิพนธ์ของในหลวงอ่ะ มหาชนก พระมหาชนก
ค่ะ
ใช่ ก็อย่างนั้นแล้วก็คือมีวันหนึ่งเนี่ยมีคนเดินมาบอกผมว่า ตอนนั้นรู้สึกว่าคนนี้เขากำลังจะสอบ โปรกอล์ฟ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาเดินมาบอกผมว่าที่เขายังไม่เลิกที่จะ ล้มล้างความตั้งใจที่เขาจะเป็นโปรอ่ะเพราะว่าเพลงนี้ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อเราได้
อืม
ผลักดันคนแล้วด้วยเพลงประมาณนั้น
ใช่เราได้ช่วยคนในอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นทางที่เราทำได้ดีอะไรเงี้ยโดยที่บางใช่
ให้กำลังใจคนผ่านทางเสียงเพลงอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะแล้วสำหรับพี่อะคะ
ใช่ใช่
อ๋อ ของผมก็รู้สึก มีความรู้สึกคือแบบชอบทำดนตรี
ค่ะ
คือทำออกมาแล้วมันเหมือนกับว่าเราก็คาดหวังว่าไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป
อืม
นะก็มันจะตื่นเต้นเวลาทำเพลงทุกครั้งพอไปถึงท่อนนี้ท่อนนี้เอ้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยคือความสนุกของผมนะครับ
ค่ะแสดงว่าแต่ละคนนี่รักดนตรีแล้วก็แบบสนุกสนานที่จะทำดนตรีด้วย
ก็เลย ได้ ใช่ใช่ครับ
แล้วแต่ละ
วันไหนอยากตื่นเต้นก็ขึ้นมาทำเพลง
ค่ะ <laughs> ตื่นเต้นปุ๊บลุกขึ้นมาเลยใช่ไหมคะพี่หลายคนอาจจะงงว่า progressive คืออะไรอันนี้อยากให้ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
Progressive ก็เป็นดนตรี ประเภทหนึ่งที่ มันจะแสดงความซับซ้อนของดนตรีไม่เหมือนดนตรีทั่วๆไปที่ฟังแล้วมันก็จะเป็นท่อนท่อนท่อนจบดนตรี
ค่ะ
Progressive มันอาจจะมีท่อนที่แปลกๆประหลาดๆอยู่ ในเพลงเยอะๆนะครับ
อืม
เพลงท่อนโซโล่ยาวๆ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเพลงที่มันมีความยาวมากๆอะไรเงี้ยไม่เป็นปกติเช่นว่ายาว30นาทีอะไรเงี้ยนะครับนี่คือเพลง Progressive ที่แท้ๆจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
อืม ค่ะ
เนื้อหาก็ค่อนข้างจะเป็นปรัชญา
เนื้อหาจะเป็นปรัชญา
เป็นปรัชญาด้วย
ครับผม ใช่
ค่ะแล้วอย่างวงพี่อะค่ะที่เพลงส่วนใหญ่เป็น progressive
อือฮึ
อันนี้ใส่ความเป็น progressive ลงไปในเพลงยังไงแต่ละเพลงยังไงบ้างอะคะ
ก็คือใส่ไปในลักษณะเป็น part ของดนตรีแล้วก็ rhythm บางอย่างที่แปลกๆนะครับก็มีโซโล่ที่ปกติในสมัยนี้
ค่ะ
โซโล่ไม่ค่อยมีละ
อืม
เราก็ยังเน้นเรื่องโซโล่ในเพลงอยู่พอสมควร นะครับแล้วก็ เนื้อหาก็อาจจะไม่ได้ เป็นเนื้อหาที่เป็นเพลงรักนักสักเท่าไหร่นัก
ค่ะ
ครับผมก็เป็นเนื้อหาที่แปลกๆแต่อาจจะยังไม่ถึงกับขั้นที่จะเป็นปรัชญาสักทีเดียวนะครับเราก็ผสมผสานให้มันฟังง่ายขึ้นมาด้วย
ค่ะ
ฮะก็อาจจะไม่ถึงกับเรียกว่าเป็น progressive สักทีเดียวนะครับก็ผสมผสานความเป็นป๊อปร็อกเข้าไปด้วย
ค่ะ ก็คือว่ามีป๊อปร็อกมี progressive เหมือนกับมีทุกอย่างแล้วแต่ว่าเพลงไหนเหมาะกับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เป็นวงที่ค่อนข้างชอบ
ถึงซิงเกิลใหม่ดีกว่าที่เพิ่งออกไปใช่ไหมคะประมาณเดือนกว่าๆ
ครับ
เพลงชื่อเพลงอะไรนะคะนารี
นารีเริงระบำ
นารีเริงระบำ
นารีเริงระบำเพลงนี้เป็นยังไงคะเป็นแนวไหนคะนี่เลยค่ะคนแต่งเลยค่ะ
ครับ คนแต่ง คนแต่งอธิบายหน่อยสิ
เพลงนี้เป็นแนว ป๊อปร็อกผสมกับ dance
ค่ะ
ครับแล้วก็มี ลูกเล่นของดนตรีเป็นแบบ progressive อยู่ผสมอยู่ด้วยครับผม
ป๊อปร็อกผสม dance
ฮะ
แปลว่าลุกแบบว่าได้ยินแล้วอยากขึ้นมา dance
ใช่ dance ได้ครับผม
ค่ะ
ผมเพลงนี้ผมเป็นคนเริ่มต้นก่อนนะครับก็คือแต่งมีไอเดียของเนื้อร้องแล้วก็
ค่ะ
arrange เพลงออกมาเป็นโครงของทั้งเพลงก่อนแล้วก็
อืม
ส่งให้ทุกคน ใส่ part ของตัวเอง
จริงๆขอขยายความเพิ่มนิดนึงคือตอนแรกเราเป็นวงร็อกถูกไหมครับแต่ว่าเราเล่าถึงเรื่องความสนุกของแสงสียามค่ำคืน
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็เลยคิดว่าควรจะใส่เสียงของเพลงแดนซ์เข้าไปบ้างให้รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศแบบนั้นอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นส่วนผสมระหว่างทุกคนก็อย่างพี่ตุ้ยจะใส่กีตาร์ร็อกเข้าไปอิดก็ใส่เสียงร้องสูงๆเข้าไปใช่ไหมครับเบสก็เดินแบบสไตล์ของเขาเองผมก็จะใส่
ค่ะ ค่ะ
synth สไตล์ของผมก็ผสมกันออกมาเป็นเพลงนี้ครับ
อันนี้ขอถามพี่อิดเป็นพิเศษเลยค่ะเสียงสูงขนาดนี้นะคะเมื่อกี้เห็นขึ้นเสียงสูงปรี๊ดขนาดนี้ค่ะวิธีการใช้เสียงแบบร็อกเนี่ยมันแตกต่างจากป๊อปยังไงอะคะ
ก็ร็อกก็จะเป็น head tone ครับจะสูงๆหน่อย head tone มันก็จะ เขาเรียกอะไรสั่นกระพืออยู่ประมาณแถวๆเนี้ย แต่ถ้าเป็น jazz เป็นป๊อปก็จะอยู่ประมาณอกมันก็จะเป็นเสียงลมๆหน่อยเพลงป๊อปก็ไม่ต้องแหกปากมากใช่ไหมครับแต่ว่าเพลงร็อกเนี่ยมันจะต้องแหกปากสู้กับเสียงดนตรีไม่งั้นมัน
อยู่ในหัว
ดนตรีมันก็กลบหมด
ค่ะสุดท้ายอยากให้ช่วยฝากถึงแฟนๆที่กำลังดูอยู่ทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีหน่อยค่ะ
ครับอ่ะฝากเลยนักร้อง
ก็อยากจะฝากผลงานซิงเกิลที่2นะครับของ Liberty ด้วยชื่อว่าเพลงนารีเริงระบำนะครับเป็นเพลงแนวร็อก ซึ่งมีกลิ่นของ progressive อยู่ด้วยมีกลิ่นของป๊อปอยู่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับ คนที่ชอบเล่นดนตรีนะครับอยากฟังเสียง synth แบบแสบๆหน่อยฟัง groove ของเพลงฟังกีตาร์แสบๆฟังร้องแหกปากแหกปากหน่อย ซึ่ง มีความเป็น ดนตรีร่วมสมัยอยู่ณปัจจุบันนี้อยากให้ลองฟังดูครับแล้วก็มี feedback ยังไงก็ช่วย คอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าไป คอมเมนต์ที่ แฟนเพจของเราใน Facebook ชื่อว่า Liberty Band Official Fan Page นะครับอีกทีนะฮะ Liberty Band Official Fan Page ครับเรายินดีที่จะรับทุกคำติและคำชมครับเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ อยากให้ เราแต่งเพลงแบบไหนแนวไหนอยากฟัง ในแง่ไหนก็บอกกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโจทย์อีกอย่างหนึ่งซึ่งแนว progressive ก็มันก็ท้าทายดี
อืม ใช่
ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดที่ไหนพี่ตุ้ย
927742 ครับ ดอกจัน 927742
ครับดอกจัน 927742 อีกทีครับ
ดอกจัน 927742
ครับผม เพลงนารีเริงระบำครับ
และสำหรับวันนี้นะคะ รายการจุดประกาย Variety ของเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆวง Liberty ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะยังไงก็ขอฝากนะคะสำหรับผลงานของวง Liberty ไว้ด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ไปติดตาม MV ของพวกเขาค่ะในเพลงนารีเริงระบำกันเลยค่ะ
Come on, เพลินไปกับแสงสี เสียงดนตรีเร้าใจ โอ้ ไม่ว่าหันไปทางไหน อู้หัวใจเต้นรัว ก็ชีวิตมันไม่ perfect มองหาคนถูกสเปค หาไม่ค่อยจะเจอในชีวิตจริง แต่วันนี้ขอสักหน่อยมีให้เลือกอยู่เป็นร้อยคนที่พร้อมจะให้คุณเป็นคนสำคัญ เชิญมาทางนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เชิญ หากต้องการความสดใส เชิญเข้ามาใช้บริการเหล่านางฟ้าเต้นอยู่บนฟลอร์คนนั่งดูน้ำลายสอหวังจะได้พวกเธอไว้ในครอบครอง ว่าตัวลายโชว์ฉันเชิงสุราอวดบารมีแข่งขันกันด้วยเงินตรา อ๋อ นารีรังระบำท่ามกลางแสงสี สวดทรงท่าทีลีลาเย้ายวนใจ โยกย้ายสายเอวจนฉันต้องหวั่นไหวเย่ เย่เย่ นารีรังระบำฉันน่าหลงไหล เธอทำให้ชายขี้เหงาได้เราร่าเริงใจ อยากจะจับจองตัวเธอไม่ให้เธอไปไหนเย่ เย่เย่
ไม่บ่อยครั้งนักกับการโคจรมาพบกันอย่างเต็มตัวของนักร้องรุ่นใหญ่ที่ฝากผลงานไว้ในวงการมายาวนานหลายทศวรรษ เพราะนี่คือครั้งแรกสำหรับการพบกันของพี่ชายน้องสาวที่แสนดี ระหว่างแต้มชรัตน์เฟื่องอารมณ์และอุ้ยรวิวรรณจินดา ในคอนเสิร์ตเล็กๆแต่อบอุ่น บนเวทีจุดประกายที่แฟนเพลงตัวจริงมิอาจพลาด
ดุ <laughs> ตั้งแต่แรกที่เห็นเลยนะดุ เพราะว่าคือเวลาทำงานพี่แจ๋มเขาจะแบบซีเรียสอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้นิดนี่ มากหน่อยน้อยไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือนึกออกไหมว่า perfect ของแกก็คือ perfect ของแกเราว่าตรงเนี้ย perfect แล้วอะไรเงี้ยนะก็ยังไม่พอใจอีกนิดนึงอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าก็แบบแต่งานก็ออกมาดีใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างเพลงสุดท้ายด้วยรักเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนก็พอใจในงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าออกมาก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นเพลงรักคู่พี่ปั่นที่ตอนนั้น ถ้าจะเรียกได้ว่าก็เป็นเพลงฮิต มากๆอะไรเพลงหนึ่งในยุคนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้งานที่ดี
สำหรับความประทับใจกับอุ้ยนะครับก็คือผมเนี่ยเห็นอุ้ยครั้งแรกก็ประทับใจแล้วประทับใจในน้ำเสียงของเขา ตั้งแต่เขาเริ่มร้องเพลงนะครับแล้วก็ไปเจอเขาที่โรงแรมเอเชียก็ประทับใจเสียงร้องของเขาผมไปนั่งดูกับตุลซึ่งตอนนั้นจะทำอัลบั้มให้อุ้ยเนี่ยเราก็นั่งดูกันก็นั่งวิจารณ์กันไป ว่าเฮ้ยตุลได้คนนี้เกิดแน่ คือเรนจ์เสียงเขากว้างแล้วเขาร้องเพลงฝรั่งได้ดีซึ่งเมื่อก่อนยังไม่ได้ดูเขาร้องเพลงไทยนะครับแต่เราคิดว่าถ้าเขาร้องเพลงไทยเนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งแปลก ในน้ำเสียงของเขาและวิธีการร้องของเขาซึ่งเราไม่ต้องไปทำอะไรมากเพชรก็เป็นเพชรอยู่แล้วครับ
พลาด ตลอดเส้นทางสายดนตรี ทั้งคู่เคยมีโอกาสร่วมงานกัน และพบกันอย่างสม่ำเสมอ นับจากห้องบันทึกเสียงไปจนถึงเวทีการแสดงสด แม้ในวันนี้ทั้งอุ้ยและแต้มต่างมีงานแสดงอย่างไม่ขาดสาย แต่ด้วยเงื่อนไขสารพัดทำให้ทั้งคู่มิได้เปิดโอกาสบอกเล่าความเป็นไปในความสัมพันธ์อันงดงามระหว่างพี่ชายน้องสาวคู่นี้อย่างเต็มที่และเด่นชัดเพียงพอ ทั้งที่ในความเป็นจริงนั้น เรื่องราวมากมาย รอการบอกเล่าถึงประสบการณ์ของการเรียนรู้ ความประทับใจ เบื้องหลังของบทเพลง และแง่มุมการทำงาน กว่าจะมาเป็นผลงานแห่งความประทับใจของแต้มและอุ้ยในวันนี้
มา ร้องเพลง
มันเออ
พี่เขานะคะก็เลยต้องเชิญพี่เขามาด้วยเพราะว่าก่อนขึ้นเวทีก่อนร้องเพลงเขาอะต้องแบบบูชาครูก่อน
ครับ ใช่
<laughs> ถูกป่ะแต่จริงๆแล้วเขามีตั้งชื่อตอนค่ะพี่แสดงว่าเฮ้ยตั้งชื่อตอนนี้แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องมีตอนต่อไปนะพี่เขาตั้งชื่อตอนว่า
เราไม่รู้เรื่อง
Story of Us
Story of Us
โอ้โห เรื่องยาวดิ
Part 1 Part one
<laughs> Part one <laughs> เรื่องยาวดิเราเนี่ย
คือ30กว่าปีครับก็คงจะมีเรื่องราวให้เล่าขานสู่กันฟังเยอะทีเดียว
นั่นสิคะอื้อหือ
สมัยอุ้ยก็ยังยิ้ม
เดี๋ยวนี้ก็ยังยิ้มนะคะ
รอเราเข้าใจ จำได้มิวสิกวิดีโอเธอที่มีจิ้งจกมาข้างหลังอ่ะอันนั้นนะชอบชอบจำได้ไหม อุ้ยนี่คนทำมิวสิกวิดีโอเขาในระดับเทพนะฝีมือขั้นเทพนะ
พี่เก้งจีระมาริกุล
เก้งเนี่ย ก็มันคน
พี่แต้มไปดูอุ้ยตั้งแต่วันแรกกับพี่ตุ่นเลยเนาะ
ก็มี ไปดู ก็ไปดูก่อนเลยไงว่าตุ่นว่าให้แต้มไปดูวันนี้ว่าจะพาลือไปดูศิลปินที่เราจะไปทำคนต่อไปนะไม่รู้หรือว่าไง คือตุ่นนี่เขาก็ต้องเราจะทำอะไรจะปรึกษากันตลอด
ค่ะ ค่ะ อืม
เนี่ยก็ไปเลยก็ไปดูอุ้ย
ค่ะตอนนั้นอุ้ยยังร้องเพลงอยู่โรงแรมเอเชีย
อุ้ยนี่ก็จบที่เชียงใหม่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาร้องเพลงเป็นอาชีพ
ใช่ ก็มาประกวดใช่ก็มาประกวดร้องเพลงพอไปประกวดเสร็จเนี่ย
ประกวดที่ไหน
ประกวดสยามกลการนะคะตอนนั้นเป็น
อ๋อ
Thailand Singing Contest นี่แหละ
เออเออ
แล้วก็ในสัญญาเนี่ยมันก็คือถ้าสมมติว่าชนะประกวดเนี่ยก็ต้องอยู่ในสัญญา1ปีร้องเพลงที่โรงแรมเอเชียก็เลยร้องเพลงจ้ะใช่ค่ะ
อืมอืมอืม แล้วนะที่มาเลเซีย รู้ตอนนั้นในช่วงนั้นเนี่ยมีศิลปินหลายคนนะที่มีชื่อเสียงที่ร้องเพลงที่โรงแรมเอเชีย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ มิล่าก็เหมือนกันก็ร้องด้วยกันค่ะก็ร้องด้วยกัน
เออมิล่าเหมือน กันเนี่ยมีเรื่องมิล่าไอ้ปันนี่ก็ร้อง
เทอรี่ยอลลี่ใช่ร้องนั่นหมดเลยใช่จ้ะ
เออโทริโย ที่โรงแรมเอเชียใช่ไหม ก็ไปดูกันเสร็จตุ่นก็บอกให้แต้มว่าไงวะ ให้ตุ่นทำไปเลยคือไม่ได้ยอนะคืออุ้ยเนี่ยเขามีคือเราการทำงานเนี่ยที่ศิลปินที่เราจะทำเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะเลือกศิลปินที่หนึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อืม
จะมีเสียงเฉพาะ
ค่ะ
อันนี้คือสำคัญว่าเขาไม่ได้เสียงโหล
ค่ะ
นะเป็นเสียงที่เราเห็นว่าคนนี้เนี่ยเสียงเขาโดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใครเราจะทำตรงนั้นซะส่วนใหญ่
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็วางคอนเซปต์กันอุ้ยคงไม่รู้มั้ง
ค่ะ ค่ะไม่รู้ค่ะ
พี่กระตุนก็คุยกันให้แต้มเอาไงดีวะ อู้ว่านะอุ้ยเนี่ยมันดูตัวมันเล็กๆน่ารักจะปากกระเป๋าใช่ไหมเหมือนใส่กระเป๋าแล้วหิ้วกลับบ้านได้เลย
<laughs>
<laughs> ก็บอกเขาน่าจะเป็นอะไรซึ่งเหมาะสำหรับ ความสดใส
เพลงน่ารักน่ารักหน่อยอะไรเงี้ย
เพลงน่ารักน่ารักเพลงอุ้ยจะไม่มีเพลงเศร้าสังเกตไหม
ใช่ใช่
เพลงอุ้ยจะไม่มีความเศร้า
เสียงอุ้ยก็ไม่เหมาะกับเพลงเศร้าเนาะพี่เออ
มีแต่ความสดใสมีแต่ความรื่นเริง
ค่ะ
มีแต่อะไรซึ่งมองโลกในแง่ดีสังเกตเพลงอุ้ยจะเป็นเพลงที่
ค่ะ
เพราะเราเข้าใจนะ
อ่า
ลุงตู่อ้วนนะ
ใช่วันนี้ดีจังได้หัวเราะก็พอ
หรือ ใช่นี่เป็นอะไรซึ่งเราจะสร้างความสดใสให้อุ้ยนึกถึงเด็กโรงเรียนอนุบาลอ่ะ
จ้ะ ค่ะ <laughs> เลยเหรอ่ะเลยก็โดนอนุบาลเลยเหรอ
บอกให้มันเหมือนเด็กว่ะเหมือนเด็กอนุบาลเราเอาคอนเซปต์ตรงนี้มันแบบดูแล้วมันโนเนะมันไม่มีอะไรในชีวิตมากมายมีแต่ความสุข
อืม นั่น
มองโลกในแง่ดี
อืม
นั่นนี่คือคอนเซปต์ที่เราตั้งกับตนไว้
จ้ะ
แล้วก็จริงๆแล้วมันก็สำเร็จจริงๆเราก็ภูมิใจนะที่ทำอัลบั้มอุ้ยแล้วก็ได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จเป็นศิลปินคนหนึ่งแนวหน้าของเมืองไทย
ใช่ค่ะพี่ ใช่ค่ะ นี่ อืมขอบคุณค่ะพี่
เนาะ แล้วก็ดีใจนะที่วันนี้ที่มีโอกาส อุ้ยก็บอกพี่แต้มเรามาอุ้ยจะร้องไงพี่แต้มเราเอาไปสิแล้วกูไปคุยมาไงก็ไม่รู้เฮ้ยพี่มาร้องด้วยเถอะ
<laughs> เอาพี่ก็ต้องมาร้องสิถึงไม่ร้องเพลงพี่ยังไงพี่ก็ต้องมาเป็นแขกรับเชิญ
ไอ้เราก็แบบเรา จะปฏิเสธก็ลำบากโอเคว่า
<laughs>
ก็ได้โอกาสเลย
อ่า
ก็มาร้องด้วยกันก็เป็นสิ่งที่เราก็เนาะ
ค่ะ
เราฐานะที่เราก็ไปแจมไปตามงานต่างๆเยอะแยะแต่คราวนี้
ใช่ก็เป็นรับเชิญแต่คราวนี้เป็นของเรา
เป็นของเราสองคนจริงๆเลยเป็นคอนเสิร์ตถึงมันจะเล็กไม่ใหญ่มากแต่ก็ดูดีแล้วเราจะมีความสุขกับมัน
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
เราจะร้องเพลงกันได้มีอย่างมีความสุข
ก็ คงต้องบอกว่าตั้งแต่แถวหน้าจนถึงแถวสุดท้ายต้องมีความสุขเท่ากันน่ะ
ใช่
นะคะเพราะว่าถ้าใหญ่เกินเราก็ทำไม่ได้นะเราก็ไม่ไหว
เพราะว่า ใช่แล้วเราก็คุยเก่งไม่ต้องห่วงครับ
<laughs> เราจะ
ทั้งสองคนไม่ต้องห่วงเลยเจออุ้ยคนก็โอ้ยพระเจ้ามาแล้วมีความสุขน้ำตาจะไหลพรากๆหรือเปล่าก็ไม่รู้งานนี้
มีสารพัด <laughs> จริงดิ มีขนาดนั้นเลยเหรอพี่อุ้ยเนี่ยชอบสองเพลงของพี่แต๋มคือทุกเพลงเนี่ยต้องบอกว่าชอบนะคะแต่สองเพลงที่ชอบมากแล้วก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยเป็น
เนาะ
เพลงรักเองช้ำเองเนี่ยเป็นเพลงที่แบบฟังไม่ได้เลยนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าพี่คะฟังเมื่อไหร่เนี่ยแบบว่าหนูตายไปแบบว่าถึงตายได้เลยคือทุกคำที่พี่เขียนเนี่ยนะ มันแบบ ช่วยด้วย
คืออุ้ย
<laughs> ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่
มันเป็นประสบการณ์ชีวิต
นี่ไงคะคือแบบว่าถ้าใครที่มีประสบการณ์แบบนี้นะแล้วลองฟังสิคือทุกเพลงเอ้ยทุกคำร้องเนี่ยแบบมันแบบกรีดหัวใจอะนึกออกไหมแล้วร้องเพลงนี้ไม่ได้เลยนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่
ใช่
ถึงทุกวันนี้ร้องได้แต่ก็แบบว่าร้องทีไรก็ยังนึกถึงความรู้สึกตอนนั้นนะที่ฟังแล้วมันแบบฟังทีไรน้ำตาไหลพรากอะไรเงี้ยคือนอนแบบแดดิ้นชักเด็กแงกๆต้องบอกว่าพี่แต้มอะมีความหลากหลายในตัวมากอะคือเวลาทำงานด้วยพี่แต้มมีความสามารถหลายอย่างใช่ไหมคะคือจะแต่งทั้งแต่งเพลงเองแต่งทำนองเองนะคะเล่นดนตรีเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำงานแกก็จะละเอียดมากใช่ไหมถามว่าความโดดเด่นอยู่ตรงไหน ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่แกมีความสามารถนี่แหละที่ทำให้ตัวแกเองโดดเด่นนะคะเพราะว่าอย่างสมมติว่าเนื้อเพลงเราบอกว่าอันเนี้ยไม่ชอบตรงนี้แกก็ต้องแบบไม่ชอบเพราะอะไรต้องบอกเหตุผลมาเพราะว่าแกเขียนเพราะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ต้องแบบมีเหตุผลที่จะแบบมาพูดให้ได้ไม่ใช่บอกว่าไม่ชอบอย่างเดียวไม่ได้คือต้องบอกก่อนว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ อย่างดนตรีอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแกก็จะเข้าใจทุกจุดของเพลงอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะสามารถไกด์เราได้หรือบอกเราได้
เริ่มต้นบอกเล่าโดยอุ้ยรวิวรรณจินดา ผ่านเส้นทางของเธอนับจากการคว้ารางวัลชนะเลิศ บนเวทีประกวดร้องเพลงของสยามกลการ จนกระทั่งก้าวมาเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายครีเอเทียในปี 2529 กับอัลบั้มรุ้งอ้วน ซึ่งทำให้ชื่อของรวิวรรณแจ้งเกิดในวงการเพลง อัลบั้มเพราะเราเข้าใจในปีถัดมา ได้หนุนส่งสถานะความเป็นศิลปินของเธอให้แจ้งประจักษ์ยิ่งขึ้น ทั้งในด้านการถ่ายทอดน้ำเสียงที่เข้าถึงอารมณ์เพลง และภาคดนตรีที่มีการเรียบเรียงเสียงประสานอย่างประณีตยิ่งขึ้น ขณะที่แต้มเป็นศิลปินรุ่นพี่ที่ผ่านประสบการณ์การทำงานเพลงมาก่อนหน้า ตำนานของเขาเริ่มต้นกับวง The Flash และเพื่อนโปรดิวเซอร์คู่ใจ จากนั้นกระแสธารของผลงานก็หลั่งไหลออกมานับไม่ถ้วน หลายคนคงจดจำบทเพลงยุคคลาสสิกกันได้ดี ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อ รู้อยู่แก่ใจ หรือเพราะมีเธอที่สร้างชื่อร่วมกับมิน มาริวันเจมีน่า แต่มีผลงานออกกับค่ายเพลงหลากหลาย เขาเป็นเจ้าของบทเพลงที่สะท้อนปรัชญาชีวิตอันลึกซึ้ง ละเมียดละไม และยังคงความร่วมสมัยเสมอ แม้กระทั่งน้ำพริกถ้วยเก่า ผลงานล่าสุด ยังแซงหน้าศิลปินรุ่นหลาน คว้ารางวัลจากเวทีคมชัดลึกอวอร์ดมาแล้ว
ส่วนพี่ก็ชอบเพลงอุ้ยนะพี่ชอบเพลงพี่ชายที่แสนดี
อืม
มากๆเลยกับลุงตู่อ้วนสองอันนี้ชอบ
เออ
พอตุ่นทำเพลงออกมา
ค่ะ
อัลบั้มแรกกับลุงอ้วนเนี่ยพอฟังเพลงนี้ใช่เลยตุ่น
ค่ะ อืม
นึกถึงเด็กอนุบาลเด็กนักเรียนอนุบาลอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองมันออกมาลุงตัวอ้วน
<laughs>
มันใช่เลยมันน่ารักแล้วอุ้ยตอนนั้นเด็กๆมันเข้ากับบรรยากาศ
ค่ะ
ดีมากๆเลย อีกเพลงคือพี่ชายที่แสนดีนึกถึงตัวอุ้ยตัวนิดเดียวพี่ชายตัวใหญ่ๆอยู่บนเนาะ
เออ
ศิลปินเนี่ยมันเขาบอกว่าสิ่งที่ทำศิลปินแต่งเพลงได้ดีคือต้องทุกข์ ต้องทุกข์ต้องเจ็บ
อื มต้องแบบ depress ก่อนมันถึงจะออกมาเหรอ
ต้องโดนเต็มๆถึงจะออกมาถึงจะกลั่นออกมาเป็นเนื้อเพลงเป็นเพลงได้
สำหรับพี่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าด้วยความที่ ด้วยเหตุผลเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าอยากเจอแฟนเพลงนะคะอยากแบบเหมือนกับได้พบปะแฟนเพลงที่เป็นแฟนเพลงเราจริงๆอย่างเงี้ยนะ ก็คงจะบรรยากาศอยากให้เป็นแบบสบายนะคะเหมือนกับ พี่น้องพบปะกันหรือเพื่อนๆเก่าไม่ได้เจอกันนานมาเจอกัน อุ้ยอาจจะอยู่บนเวทีเพราะว่าต้องร้องเพลงให้ฟังแต่ในขณะเดียวกันทุกคนน่ะก็ไหนๆก็เป็นแฟนเพลงคงจะร้องเพลงอุ้ยได้บ้างละอะไรประมาณนี้ก็ช่วยกันร้องด้วยละกันก็เหมือนกับมาช่วยกันร้องมาร่วมกันร้องเพลงบนเวทีด้วยกันอาจจะมีบ้างที่บางเพลงที่อุ้ยไม่เคยร้องแล้วอยากร้องให้ฟังอาจจะมีบ้างที่เป็นเพลงคู่ที่ไม่เคยร้องกับพี่แต้มแล้วก็ร้องให้ฟังแต่แน่นอนสิ่งหนึ่งที่อยากทำก็คือว่าอยากร้องเพลงพี่
คอนเสิร์ต Story of Us ของเราสองคนนี้คงจะเป็นเรื่องราวที่เราเดินทางมาในวงการเพลงอะไรประมาณสัก
อืม อืม
น่าจะ30กว่าปีเนาะเกือบ 30ปีหรือ 30เหมือนพี่เองก็30กว่าปีแล้ว
ประมา ณ พี่ 30กว่าปี
ก็มีเรื่องราวที่จะพูดคุย
อยากเล่า
ค งมีเรื่องที่จะอยากเล่าเยอะนะครับ
<laughs>
แล้วก็เพลงของเราก็เป็นเพลงที่30กว่าปีมาแล้วเนี่ย
อืม
การที่เรายังร้องเพลงของเราเป็นพันๆครั้งเป็นหมื่นๆครั้ง
อืม
มันมีอะไร น่าสนใจ น่าจะเล่าสู่กันฟังได้บ้างนะครับ
ค่ะ แล้วก็สมมติว่าอย่างเวลาที่เรา คนอาจจะเคยไปดูเราคอนเสิร์ตอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่มันก็คงคนละ feeling เนาะมันก็คงคนละอย่างกันนะเราอาจจะร้องเป็นด้วยความรู้สึกอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพ่ราะว่าในความรู้สึกที่
ใช
เป็นพอเป็นคอนเสิร์ตของเราเองอะค่ะพอเป็นคอนเสิร์ตมันเป็นเวทีของเราเองเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่า เราอยากทำอะไรมากกว่าที่เราเคยทำอะใช่ไหมคะในเพลงเดียวกันเนี่ยในเพลงเดียวกันก็อาจจะมีอะไรที่แปลกไปมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมมีอะไรที่ไม่เหมือนกับที่คุณเคยฟังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกๆคนนะคะได้มาเจอกันอย่างน้อยๆเนี่ยไม่เจอกันมานานถือโอกาสนี้นะคะได้มาถามสารทุกข์สุขดิบหรือว่ามาอัปเดตข่าวคราวกันเนาะว่าเราจะมีเพลงใหม่กันไหมอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเจอกันนะ
ถูกต้อง ประมาณนั้น มีอะไรดีให้ดูเยอะนะครับไม่ต้องห่วง สนุกแน่ครับ
จุดประกายคอนเสิร์ตซีรีส์ครั้งที่ 53 ตอน The Story of Us ศิลปินอุ้ยรวิวรรณจินดา featuring ชรัตน์เฟื่องอารมณ์ จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2556 เวลา 17 นาฬิกา ณ หอประชุมเล็ก ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย บัตรราคา 800 1,000 และ 1,200 บาท ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ โทร 02 262 3456